สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางนักขายภาคพิเศษ ทางสถานีที่คุณสามารถเปิดรับชมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะนี่คือสำเร็จ .com TV สถานีเงินล้านกับดิฉันนันมนัสสุกรสุยานนท์ค่ะสำหรับบุคคลที่เราจะคุยด้วยในวันนี้นี่นะคะ นอกจากเธอจะเป็นตัวแทนแล้ว เธอยังเป็นที่ปรึกษาทางการเงินอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน พักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันค่ะ
ดร.หมีช่วยคุณพ่อของน้องเกลหายไวๆด้วยนะคะ
ทุกคนหวังที่จะให้คนที่รักหายป่วย แต่อาจถูกจำกัดด้วยค่ารักษาที่นับวันยิ่งสูงขึ้นตามเทคโนโลยี
คุณพ่อหายไวๆนะคะ
ใหม่ AIA HNS Plus Go ประกันสุขภาพที่เหมาจ่ายค่ารักษาตามจริง สูงสุดถึง 5 ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ช่วยลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ น้องเกล น้องเกลครับ คุณพ่อฟื้นแล้วครับ
มิติใหม่ของประกันสุขภาพ AIA HNS Plus Gold ติดต่อตัวแทน AIA หรือโทร 1581 AIA เข้าใจชีวิตเข้าใจคุณ
วันนี้เราอยู่กับคุณจันทมาศไทยกุลค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัท AIA Thailand และยังเป็นนักวางแผนการเงินอิสระของบริษัท iWealth Plus จำกัดอีกด้วย สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าบริษัท iWealth Plus จำกัดเนี่ยเป็นของตัวเองด้วย แสดงว่าชอบการลงทุนแน่เลย
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วเริ่มจากการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะตอนที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยจะชอบชวนลูกค้าออมเงินจะชอบพูดถึงเรื่องว่า
ค่ะ
ให้มาออมเงินยังไงเก็บเงินยังไงแล้วก็จะขายประกันสุขภาพเนี่ยเป็นการปกป้องเงินออมเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีประกันสุขภาพก็ต้องถอนเงินออมของตัวเองออกมาใช้ใช่ไหมคะก็เลยเป็นคนที่แบบว่าสนใจในเรื่องของการชักชวนให้คนเนี่ยออมเงินอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ แสดงว่าเริ่มจากความชอบในตัวเองนั่นเอง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตได้ยังไงอะคะ
อ๋อต้องหูย้อนหลังไปลองถามมาโกมากนะคะ คือพี่เป็นจบพยาบาลนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่แบบว่าเก็บเงินไม่เก่งก็มีตัวแทนประกันชีวิตคนหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นพี่พยาบาลมาชวนบอกว่าให้ซื้อประกันชีวิตเป็นการออมทรัพย์เราก็อุ๊ยรู้สึกชอบมากเลยว่าเอ้ยมันดีนะมันมีการออมทรัพย์แบบนี้ด้วยแล้วมันก็เป็นเหมือนกับว่าบังคับเราเก็บเราก็ชอบพี่เขาก็เลยบอกว่างั้นเธอชอบอย่างเงี้ยเธอก็มาขายประกันสิก็เลยลองขายดูว่าถ้าเกิดว่ามาขายแล้วจะขายได้ไหมตอนแรกก็คิดว่ามาทดลองอะไรอย่างนี้ไงแต่พอมาอยู่ไปด้วยความที่เราเป็นพยาบาลนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง หัวหน้าพี่ก็บอกว่าถ้าเกิดมันจะมาเป็นตัวแทนเนี่ยถ้าเราไม่รับผิดชอบกับลูกค้าของเรานะเรายังเป็นพาร์ทไทม์อยู่เนี่ยเราก็คงจะแบบว่าขึ้นเวรอยู่แต่ลูกค้าเนี่ยต้องการตัวเราคงจะออกจากงานไปหาลูกค้าไม่ได้เขาก็เลยให้เรามาเป็น full time ก็เลยต้อง full time ตั้งแต่บัดนั้นมาแล้วก็ยังคงทำงานในลักษณะเดิมคือคุยกับคนเรื่องเงินออมแล้วก็ด้วยความที่เรามีความรู้ทางการพยาบาลใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่าขายประกันสุขภาพดีไปด้วย
เหมือนว่าเรามีพื้นฐานในงานของเรานำมาประยุกต์ใช้จนเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้แต่จริงๆแล้วเราเข้าสู่เส้นทางของที่ปรึกษาทางการเงินได้ยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ ก็เนื่องจากสามีของพี่เนี่ยเป็นเหมือนผู้บริหารของออฟฟิศพี่ใช่ไหมคะเขาก็มีเป็นคนที่จบทางด้าน
ค่ะ
finance เขาก็มีความสนใจในเรื่องของการบริหารเงินแล้วก็ประกอบมาเมื่อจะประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีหลักสูตรเรื่องของนักวางแผนการเงินเข้ามาในเมืองไทยเขาก็ไปเรียนแล้วก็เห็นว่าในอนาคตในประเทศไทยเนี่ยจะต้องมี Product หรือว่ามีวิชาชีพนักวางแผนการเงินเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆเลยก็เลยทำให้ เป็นการจุดประกายของเราสองคนเอาไว้เมื่อตั้ง 7-8 ปีที่แล้วแต่ว่าการเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมาเปลี่ยนจากการที่เราไปเข้าสัมมนานักวางแผนการเงินระดับโลกที่น้องเอ๋คงจะเคยได้ยินคุณวุฒิ MDRT
อ๋อค่ะที่หลายๆคนต้องติดเพื่อเป็นการการันตีถึงคุณภาพของนักขาย
ใช่ไหมคะ ใช่ นักขายใช่เพราะฉะนั้นเราพอเรามีโอกาสได้เข้าร่วมการสัมมนาครั้งนั้นแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่า ตัวแทนต่างชาติเนี่ยเขาจะเป็นนักวางแผนการเงินกันหมดแล้วทำงานให้กับลูกค้าในเชิงของการเป็นที่ปรึกษาในการวางแผนการเงินเราสองคนก็แบบว่าชอบมากเลยก็เลยกลับมาเมืองพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองไปทำงานในลักษณะแบบนั้นก็เลยมาเปิดบริษัทของตัวเองทำในเรื่องของกับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งนะคะชื่อคุณประยูรโพธิเบญจกุลแล้วก็ทำงานเป็นบริษัทที่เป็นสำนักงานนักวางแผนการเงินอิสระนะคะก็จะมีการตอบสนองลูกค้าในเรื่องของสินค้าทางการเงินหลากหลายตามวัตถุประสงค์ของลูกค้าก็สนุกค่ะสนุกมาก
อืม อย่างนี้ยากไหมคะกว่าที่จะมีบริษัทเป็นของตัวเองเราต้องใช้เวลาในการศึกษาหรือว่าเริ่มทำเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
จริงๆแบบว่าจะบอกว่าเริ่มต้นแค่ตอนช่วง Coffee Break ที่แบบว่าชวนกันว่าแบบทำงานด้วยกันไหมกับหุ้นส่วนนะคะแค่ตอนช่วงเบรก10กว่านาทีแค่นั้นเองนะคะแล้วก็พอเราตกลงใจที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็ไปหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้มันสามารถเกิดสำนักงานนักวางแผนการเงินขึ้นมาได้ก็ไปดูงานนะคะจากสำนักงานนักวางแผนการเงินใน
โอ้ ค่ะ
Southeast Asia ก็เป็นที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกงแล้วก็ที่อเมริกาเองก็ไปดูว่าเขาทำยังไงเราต้องสอบ license อะไรบ้างเราต้องมีความรู้อะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆต่อยอดตัวเองขึ้นมาค่ะก็ใช้เวลา 2-3 ปี
แล้วอย่างนี้เส้นทางของการเป็นตัวแทนกว่าที่จะมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินได้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเริ่มจากอะไรอะคะ
ตอนนี้ก็เปิดกว้างมากขึ้นเลยนะคะพวกตัวแทนเพราะว่าอย่างในบริษัท
ค่ะ
AIA เองก็มี Product ที่ชื่อว่า AIA Link ที่เป็นประกันควบการลงทุนตัวคปภ.เองก็ส่งเสริมให้ตัวแทนมีการพัฒนาแล้วก็ ตัวแทนที่จะเป็นนักวางแผนการเงินได้ก็จะต้องสอบผ่าน license หลายตัวนะคะ license แรกก็คือ license ที่ทำให้ใบอนุญาตในการขายเป็นผู้ติดต่อนักลงทุน คือสามารถที่จะขาย Product เรื่องของการลงทุนได้นะคะอันนี้เป็นใบอนุญาตที่ได้จากกลตนะคะแล้วก็จะต้องสอบผ่านความรู้ของที่ทาง
ค่ะ
AIA กำหนดด้วยว่าจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ Product อะไรบ้าง
อ
สอบืผ่านความรู้ของคปภ.ด้วยคปภ.ก็จะให้เราไปอบรมว่าเราจะเป็นนักขาย
ม
Product ควบการลงทุนเราต้องรู้อะไรบ้าง หลักๆก็คือต้องผ่าน license ตัวนี้แล้วก็เป็นความชำนาญในการ approach ลูกค้าแล้ว
อืมอย่างนี้เนี่ยเริ่มสงสัยแล้วค่ะอย่างนี้เรามาคุยเรื่องของเงินกันให้ชัดเจนไปเลยดีกว่าสมมุติว่าเอมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอยากจะเลือกที่ปรึกษาทางการเงินสักคนหนึ่งมาให้คำแนะนำกับเอในเรื่องของการจัดการทางการเงินแบบนี้เนี่ยคนที่จะมาเป็นที่ปรึกษาของเอเนี่ยเอควรจะดูอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ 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 โอ้แรกๆเลยนะคะก็ต้องแบบว่าคนที่พูดกันรู้เรื่องก่อนเนาะคือแบบว่าถ้าคุยกันแล้วสอนศิลป์ไม่กินกันนะไม่ชอบเธอสวยกว่าฉันเนี่ยก็คงจะไม่อยากคุยด้วยเพราะว่าใช่เป็นที่ปรึกษาการเงินเราก็อยากจะแบบว่าต้องแชร์ชีวิตกันเพราะว่าเราพี่ต้องรู้ว่าน้องเอ๋มีดีไซน์ชีวิตไว้แบบไหน
อืม อุ๊ย ไม่ได้แล้วเลิกคุย โอ้
ถ้าเราคุยกันไม่ matching กันแล้วอ่ะเราจะอยากตอบคำถามแบบนี้ไหมใช่ไหมก็ต้อง
อืมเพราะว่าค่อนข้างลึกเหมือนกันเนาะ
ใช่ก็ต้องเหมือนกับแชร์ชีวิตกันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ happy ที่จะดีลต่อกันมันก็จะง่ายขึ้นอันที่สองก็คือนักวางแผนการเงินก็ต้องมีคนที่แบบว่ามีคุณภาพมีcertificate มี license ที่แบบว่ามีความรู้จริงเพราะว่าแผนการเงินที่เรานำเสนอให้กับลูกค้ามันคือเป้าหมายชีวิตของเขาถ้าสมมุติว่า วันนี้เราอาจจะนำเสนอแผนการเงินไปใช้ในอีก60ปีในอีกตอนที่เขาอายุ60ปีเราอาจจะตายไปแล้วแต่พอถึงลูกค้าเดินไปจนถึงอายุ60ปีปุ๊บปรากฏว่าเกษียณไม่ได้เงินไม่พอใช้ก็กลายเป็นปัญหาลูกค้าเป้าหมายทางการเงินไปไม่ถึงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้กับเราทำลายเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักวางแผนการเงินก็จะต้องมีความจริงใจแล้วก็มีความรู้จริงในงานที่ทำนะคะแล้วก็นำเสนอ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Product อย่างเป็นกลางเราจะขาย Product เฉพาะ Product ที่ทำให้เป้าหมายของลูกค้าไปถึงได้เท่านั้น
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีของบางคนเขาบอกว่าฉันมีเงินไม่เยอะทำไมฉันจะต้องมีที่ปรึกษาทางการเงินจริงๆแล้วเนี่ยการมีที่ปรึกษาทางการเงินเราจะต้องมีเงินเป็นหลักล้านเลยไหมคะ
คนส่วนมากจะเข้าใจแบบนั้นว่าต้องมีเงินเยอะก่อนถึงจะต้องมีที่ปรึกษาทางการเงินนะคะพี่จะบอกง่ายๆอย่างนี้ก็คือว่า เราอะทำงานกับเงินที่ลูกค้ามีอยู่นั่นแหละไม่ว่าจะมีเงินมากหรือน้อยเราจะทำงานกับเงินที่มีอยู่เริ่มต้นแผนการเก็บออมแค่เดือนละไม่กี่พันบาทก็สามารถที่จะเริ่มต้นแผนเก็บออมได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนกินเงินเดือนก็จะง่ายก็คือเติบโตไปพร้อมกับอัตราการเพิ่มของเงินเดือนใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำงานแบบว่าให้ลูกค้ามีความสบายใจในการที่จะเก็บออมไม่ใช่ว่าโหชีวิตนี้ต้องเก็บอย่างเดียวทำงานมาเก็บบาททุกบาททุกสตางค์ไม่สามารถใช้เงินได้เลยนะคะถ้าเราออกแบบวางแผนชีวิตดีๆเราสามารถที่จะ
ค่ะ
enjoy life ไปได้นะคะแล้วก็ชีวิตก็จะง่ายมากเลยคือเก็บก็เก็บใช้ก็ใช้เที่ยวก็เที่ยวช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งอยู่ในงบทุกอย่างก็จะมีความสุข
ค่ะ
บางคนสามารถดูแลแผนการเงินได้ดีมากๆโดยไม่จำเป็นต้องมีที่ปรึกษาการเงินเลยด้วยซ้ำนะคะเราอาจจะแค่ช่วยดู นะคะตกแต่งในส่วนที่ขาดหรือส่วนที่เกินนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำได้ดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีเรานะคะเพียงแต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีการพูดคุยกัน
ค่ะแล้วแบบนี้คนที่เหมาะกับจะมีที่ปรึกษาทางการเงินจะต้องเป็นคนที่มีลักษณะอะไรหรือว่าต้องมีปัญหาอะไรไหมอะคะ
ไม่จำเป็นค่ะก็คนทุกคนแหละค่ะที่อยากจะออกแบบชีวิตของตัวเองนะคะวันนี้เราทำงานเรามีเป้าหมายชีวิตทำงานเพื่อที่จะเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณหลังๆมาเนี่ยเราจะได้ยินคำพูดที่ว่า passive income ใช่ไหมคะให้เงินทำงานแทนเรานะคะมันจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องมี active ก่อนคือต้องทำงานหาเงินก่อนใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานหาเงินแล้วเราไม่เก็บออมเราไม่วางแผนการเงินไว้ให้ถูกที่ถูกเวลานะคะชีวิตหลังเกษียณก็คงเป็นชีวิตที่น่าเศร้านะคะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าใส่ใจกับเรื่องของการวางแผน
ใช่ค่ะ ทุกวันที่ทำงานก็เพื่อที่จะไปใช้เงินในหลังเกษียณอายุของเราอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อให้บั้นปลายชีวิตของเราสบายพูดง่ายๆและแบบนี้ถ้าสมมติว่าเอ๋ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะสมมติทำงานไปถึงอายุ60ปีมีเงินเก็บสัก10ล้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคะ <laughs> อยากจะทราบว่าแบบนี้เนี่ยเราควรจะมีการบริหารเงินอย่างไรอะคะอยากจะให้บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆหน่อยอะค่ะ
<laughs> ค่ะก็และก็ได้นะคะสมมติว่าถ้าจะมีเงิน10ล้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามใจพี่เอนะคะต้องเรียนตรงๆว่าวันนี้มีเงิน10ล้านอาจจะเกษียณไม่ได้นะคะมันจะ คิดง่ายๆนะคะว่าเราจะมีชีวิตหลังเกษียณเนี่ย20ปียกตัวอย่าง60ถึง80นะคะวันหนึ่งต้องทานอาหารกี่มื้อคะ3 มื้อใช่ไหมคะ20ปีคูณ365วันคูณ3มื้ออาหารนะคะก็จะกลายเป็นเงินประมาณสักเป็นมื้ออาหารประมาณสัก
สามมื้อ
20,000 กว่ามื้อก็ให้น้องเอเลือกอะค่ะว่าน้องเอจะทานอาหารมื้อละเท่าไหร่ นี่แค่เฉพาะแค่หมวดอาหารอย่างเดียว
ขอ เอาแบบกินแบบประหยัดเลยนะคะมื้อละ 50
ค่ะ มื้อละ50ก็3มื้อก็150ก็เอา150คูณ 20,000 กว่ามื้อที่เราจะต้องใช้
ตีไปสัก200ต่อวันเลยอะค่ามื้ออาหาร
200ต่อวันคูณ 20,000 กว่ามื้อก็จะต้องใช้เงินประมาณ4ล้าน
โอ
นะคะงั้นเงิน10 ล้านที่เรามีอยู่เราต้องใช้เงิน4ล้านไปกับเรื่องของการกินและเหลืออีก6ล้านสำหรับเรื่องอื่น
้ ค่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
ถูกต้องค่ะแต่ว่าถ้าเราออกแบบไว้ก่อนว่าหลังเกษียณเราจะใช้เงินเดือนละ 30,000 บาทเป็นเวลา20ปีนะคะทุกเดือนเดือนละ
ค่ะ
30,000 บาทต้องมีเงินใช้เพราะฉะนั้นเราจะ convert มาว่าตอน60เราจะต้องเก็บเงินให้เป็นเงินก้อนเท่าไหร่สมมุติว่าต้องเก็บเงินเป็นเงินก้อน30ล้าน
ค่ะ
นะตอนที่60คือมีเงิน30ล้านใช้ไปจนถึงอายุ80เงิน30ล้านหมดพอดีนะคะได้มีไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบเดือนละ
อืม
30,000 ยกตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอายุ20จะเก็บยังไงล่ะให้ได้ถึง30ล้านโอ้มันดูยากมากเลยมันเยอะอะใช่ไหมแต่นักวางแผนการเงินก็จะมี
ใช่ค่ะ
solution ให้เรานะคะอาจจะต้องเริ่มเก็บแบบไหน Product อะไรนะคะจะต้องไปลงทุนแบบไหนนะคะอย่างตอนนี้บริษัท AIA ก็มี Product ในเรื่องของ Unit Link ที่จะมาช่วยตอบโจทย์เป็นประกันควบการลงทุนใช่ไหมคะหรือว่าเราอาจจะต้องไปลงทุนเป็น
ค่ะ อืม
LTF บ้างเป็น RMF บ้างเพื่อประหยัดภาษีแล้วก็เอาเงินมาในใช้ในตอนที่เราเกษียณก็จะทำให้อีกไอ้30ล้านนั่นน่ะมันเป็นจริงหรือเปล่า นะคะนี่ก็จะทำงานผ่านนักวางแผนการเงินค่ะ
ฟังดูแล้วนะคะเอ๋ว่าเรื่องของการวางแผนทางการเงินในอนาคตนี่สำคัญไม่น้อยเลยแบบนี้นี่นะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้พี่เอเนี่ยฝากถึงทุกๆคนให้เห็นความสำคัญถึงการวางแผนทางการเงินเพื่ออนาคตที่ดีของเราค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่านักวางแผนการเงินนะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้สตางค์เยอะนะคะต้องเป็นคนที่ร่ำรวยนะคะเพียงแต่ว่าเป็นใครก็ได้ค่ะที่อยากจะดีไซน์ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขนะคะทั้งในขณะที่ทำงานและในขณะที่เกษียณหรือมีเป้าหมายทางการเงินอื่นๆนะคะก็ให้นักวางแผนการเงินได้มีโอกาสช่วยนะคะ
และนี่ก็คือคำตอบของคุณนั่นเองนะคะในกรณีที่คุณอยากจะวางแผนทางการเงินแต่ไม่รู้ว่าจะวางแผนอย่างไรดีวันนี้นี่นะคะเอกก็มีผู้ช่วยมาแนะนำแล้วนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่เอมากเลยค่ะที่สละเวลามาพูดคุยกับเอในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเชื่อว่าวันนี้คงจะได้แนวทางในการวางแผนทางการเงินของคุณกันแล้วค่ะเราควรจะเริ่มวางแผนกันตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าของเรานั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางนักขายภาคพิเศษแล้วล่ะค่ะเจอกันได้ใหม่ทุกวันทางสถานีที่คุณสามารถเปิดรับชมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพราะนี่คือสำเร็จ .com TV สถานีเงินล้านวันนี้ดิฉันนันมนัสสุกระสุยานนท์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ